สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Legend Man นะครับ ใส่แว่นโกโก้ EP นี้เดี๋ยวสิพามาลองว่าวใหม่ครับ เป็นว่าวแม่ลูกอีหาง เป็นว่าวขนาดเมตร 20 เมตร 30 ครับ เฮ็ดแล้วหว่างใดนี่ เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ เฮ็ดเอาไม้อายุธเพิ่นไปเหลา เพิ่นเอาให้ไม้มา เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับผม นี่ครับ เพิ่งตาบแล้วใหม่ๆเลย หางก็เป็นหางของอายุธครับ ยืมของพีเคแนวคนบ้านนอกเพิ่น เนี่ย แต่ว่าเป็นดูกคู่ครับ เนี่ย ดูกสิเป็นดูกคู่ ที่แรกสิเฮ็ดดูกเดียวหั้นแหล้วครับ แต่ว่าไม้ไผ่มันอ่อน ไม้ไผ่สังเกตได้ ไม้ไผ่มันจะแปรครับนะ มันอ่อน ก็เลยย้านดูกมันอ่อน ย้านแอวมันอ่อน ก็เลยเอาดูกคู่ไปเลย นี่ครับ หน้าตา อ๋อ ของพีเคแนวคนบ้านนอกก็กำลังแกงสโนว์อยู่พุ้น ปรับแต่งธนูใหม่อยู่ มาเฮ็ดใหม่ แต่ว่าของเฮาสิเฮ็ดเป็นอีหางครับ มื้อนี้มาโยนอีหาง หน้าตาว่าวสิประมาณนี้ครับ ลูกก็สิใหญ่ๆ แม่โกงใหญ่ๆแน่ ลูกก็ใหญ่ๆครับ ดูกเป็นดูกคู่ นี่ก็คือจุดมัดดูกคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม มัดทาบกันเข้า เฮ็ดเป็นเรียบๆง่ายๆครับ ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดยุ่งยาก ดูกคู่เนาะ คนก็สิมักดูกคู่เนาะ แต่ของผมมันบ่แม่นว่ามักดูกคู่ดอก <laughs> ไม้มันอ่อนก็เลยต้องเฮ็ดดูกคู่ไว้ นี่แหละครับ น้ำหนักว่าวก็หลายเติบอยู่ครับ เพราะว่าไม้มันยังสดอยู่ เหลาแล้วใหม่ๆ ไม้ยังเขียวๆอยู่ ว่าสิเผาไม้ มันบ่มีเวลาครับ ย้านมันค่ำ ก็เลยบ่เผา ก็เลยเอามันทรงนี่ล่ะ นะครับ หน้าตาโดยประมาณ ดวงพอดีเล่นครับ ดวงนี่ ดวงบ่ใหญ่ ประมาณเมตรกว่า ตอนที่แรกประมาณเมตร 3 ครับ โกงแล้วเหลืออยู่ประมาณเมตร 20 เมตร 1 พอดี ระยะปีกนี่สุดนี่ได้เมตร 1 พอดีครับ แต่ว่าระยะอีหลีหั่นนี่นะครับ ระยะตรงไม้ตรงมัน แต่ว่าพอโกงแล้วก็สิเหลือประมาณนี้ครับ วัดเบิ่งนี่เมตร 1 พอดี ตัวลูกนี่ 70 เซนมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิด 70 50 นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพ้อหน้างานครับ เดี๋ยวสิพาไปปล่อยอยู่ทุ่งนาพุ้นละทีนี้ แต่มาฮอดหน้างานเท่าแล้วครับ นี่ อันนี้หัวนี่เอาขี้ผึ้งเฮ็ดเอาครับ นี่เสร็จแล้ว โอ้ย ลม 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 กล้องบ่โฟกัสเลย นี่ครับ เป็นขี้ผึ้ง ขอนำพีเคแนวคนบ้านนอกเพิ่น ลอง หางนี่ก็ยาวโพดโพดดอกครับ หาง โอ้ ครับ โอ้ หางเป็นหางว่าวของว่าวแม่ลูก ว่าวสองห้อง ของอ้ายเพิ่นดวงบักใหญ่หนึ่ง ดวงน่ะเมตรกว่า 2 เมตรพุ้น เฮามาใส่ดวงเมตรเดียวนะ ว่ามันสิรอดบ่ เดี๋ยวต้องขออนุญาตย้ายหางก่อนครับ อู้ เจ็บเสือก มาฮอดหน้างานแล้วครับ แต่ว่าขออนุญาตย้ายหางซะก่อน นี่ครับ เดี๋ยวต้องย้ายหางซะก่อนครับทีนี้ ก็ได้ย้ายหางเรียบร้อยแล้วครับ นี่หางบักยาวนะ โอ้ ปลดหางก่อน ยังนะของมานำ ว่าสิเฮ็ดให้มันส่ายแอว ฮ้อนแอว จักมันสิฮ้อนสิส่ายบ่ ลางคนเพิ่นผัดมักว่าวนิ่งๆ เนาะ ลางคนเนาะ เพิ่นว่ามันจะงาม คือทางผมผัด สำหรับตัวผม ผมผัดมักว่าวส่ายแอว ให้มันเป็นคืองูเลื้อยนี่ รู้สึกว่ามันสิงามในตา กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อครับ ต้องขอโทษขออภัยนำ เพราะว่ามือข้างหนึ่งย้ายเสือกอยู่ครับเนี่ย บ่ขาดตัวล่ะ <laughs> บ่เป็นตาขาดตัวล่ะ เอาไปผูกเทิงๆ เอาเนาะ มันเป็นว่าวอีหางคือสิบ่มักแซวไปทางใดดอก เอา เอา เบาหัว เบิ่งว่าวหมุนครับ เบาหัว เบาหัว <laughs> ปีกแข็งหลายนี่แหละครับ ย่านแต่มันบ่ส่ายหาง ส่ายหาง 100% ครับที่นี่ แต่ว่าของเบาหัวเขาสิได้ขยับหัวขึ้น ขยับหัวขึ้นจักหน่อย ว่าวปีกมันแข็ง คันคนมักนิ่งก็เอาหัวหนักๆ ครับ คันแนวนี่ใส่หัวหนักๆ ก็สินิ่งให้ แต่สำหรับผมมักว่าวที่ว่าเลื้อยคืองูนี่จักหน่อยหนึ่ง เราก็ต้องเฮ็ดหัวเบาๆ <laughs> เปลี่ยนหัวมาใหม่แล้วครับ นี่หัวตัวเก่า นั่นหัวใหม่ หัวใหม่ที่ใหญ่กว่าตัวเก่าหลายเติบอยู่ครับ นะครับ แต่ว่าก็เอาหัวตัวเก่ามานำ ถ้ามันเบาหัวเฮาก็เอามัดเติมใส่อีกเลยครับ ว่าวกระด้วงบ่ใหญ่ แต่ว่ามันคือใส่หัวใหญ่เลย <laughs> ไปเฮา เดี๋ยวเฮาต้องไปแล่นละทีนี้ กลับไปบ่อนเก่าเฮา พู้นครับ บ่อนว่าวเฮาอยู่พู้นพู้น <laughs> เอา อย่าคอน เบาหัว เบาหัวคือเก่าครับ ต้องเสริมแล้วเนี่ย หมุนติวๆ เลย ปีกมันแข็งแฮงครับ นี่แหละครับ ย่านแต่มันบ่ส่ายหาง เฮ็ดปีกแข็ง สุดท้ายเบาหัว <laughs> เดี๋ยวต้องแต่งหัวใหม่ก่อนบาดนี้ โอ้ย แต่งใหม่แล้วครับบาดนี้ จนค่ำจนมืด แต่งอยู่สองสามเที่ยว สามสี่เที่ยวพุ้นละ แต่บ่ได้ถ่าย มาถ่ายบาดแต่งแล้วครับ ว่าวมันมีอาการแต่ว่าเบาหัวแฮง เบาหัวกับอยากเงี่ยง ตอนเฮ็ดก็บ่ได้วัดพอปานใดซ้ำ โอ้ เสือกของ ตอนเฮ็ดก็เป็นวิศวกาครับ เอาคืบมือกาเอา มันก็เลยบ่ส่ำกันปานใด บ่ได้กาดีๆ <laughs> เฮ็ดเล่น บ่ได้เฮ็ดขายครับ ด้วยนี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดดีพอปานใด กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อครับ ขอโทษขออภัย พู้น ผู้โยนว่าวเฮาอยู่พู้น ขึ้นนะ โอ้ มีฮอดพื้นที่ให้แล่น ขึ้นแล้วครับ กินมาสายเลยบ่บาดนี่ จากไปครัว แต่งข้าวใหม่มาสายเลยครับ อ่ะ ถอยจักหน่อยครับ มันสิใส่กันกับว่าวอายุธ ว่าวอายุธอยู่นี่ ว่าวเฮาอยู่นี่ เดี๋ยวถอยจักหน่อยก็ ขึ้นจนได้ โอ้ย ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ เมื่อยหลายก็ว่าดอกนี่ ถ้าใครมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ด้วยครับผม สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นี่ครับ ว่าวใส่หาง นี่ แต่หางมันอยากยาวโหด เบิ่งหาง <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย